ช่วงนี้ทองขึ้นเยอะเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังคิดที่จะขายทองนะคะ วันนี้มนจะมาคำนวณราคาประมาณคร่าวๆ ถ้าขายทอง1บาทจะได้เงินประมาณเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ตามมนมาเลยค่ะ ราคาทองนะคะ ให้คุณ search หาใน Google นะคะ เพราะว่าราคาทองแต่ละวันจะไม่เท่ากันนะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้ราคาทองเปลี่ยนแปลงไวมากนะคะ มนแนะนำให้เพื่อนๆดูราคาทองวันที่เพื่อนๆต้องการที่จะไปขายนะคะ อย่างวันนี้นะคะ ราคาทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 26,800 นะคะ จะไม่ใช่ราคาทองคำรูปพรรณนะคะ ถ้าเป็นทองคำรูปพรรณจะโดนหัก 5% สคบจะให้หัก 5% นะคะ ก็จะโดนหักอยู่ที่ 1,340 บาทนะคะ วันนี้ทอง 1 บาทจะขายได้เงินประมาณอยู่ที่ 25,460 บาท มนคิดที่น้ำหนักเต็มนะคะ ถ้าน้ำหนักไม่เต็มหรือว่าขาดนะคะ ก็จะได้ราคาถูกกว่าที่มนคิดนิดนึงนะคะ แต่ต้องขึ้นอยู่กับร้านทองแต่ละร้านด้วยนะคะ เพื่อนๆก็เห็นแล้วนะคะว่าทอง1บาทนะคะ จะขายได้เงินประมาณเท่าไหร่นะคะ วันนี้มนก็มาคำนวณราคาประมาณคร่าวๆให้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะขายทองวันไหนมนแนะนำให้ดูราคาทองวันนั้นๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าน้ำหนักไม่เต็มน้ำหนักขาดเยอะก็จะได้ราคาถูกกว่ามนเยอะนะคะ แต่ถ้าน้ำหนักขาดนิดหน่อยนะคะ ราคาไม่ต่างกับมนมากนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับร้านทองแต่ละร้านด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมช่วยมนกดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ มนมีออมทองผ่อนทองสามารถติดต่อมนได้ตลอดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ